คนเรามักจะมีหลายทางเลือกในการไปให้ถึงผลลัพธ์แต่ทางเลือกแบบไหนที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นทางเลือกที่สะดวกสบายจากตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพทางเลือกที่ช่วยทุนแรงแต่ได้งานมากขึ้นทางเลือกที่ช่วยประหยัดเวลาแต่คุณภาพยังคงอยู่ทางเลือกที่เรารู้สึกได้ว่ามันคุ้มค่าที่ได้ตัดสินใจปูกระโพรมา20ปีแล้วครับในที่ประมาณ80ไร่ ใช้รถเกี่ยวขุมพตาเกี่ยวครับมีหัวบิดของตัวเองทํามาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับผมก็มาสานต่อใช้คนเก็บเกี่ยวค่าใช้จ่ายสูงค่าคนเก็บเกี่ยวก็ประมาณ60บาทค่ายกค่าลากค่ากระสอบค่าเข่งอีกตัวเฉลี่ยก็ตกกระสอบละร้อยหนึ่งไร่วันหนึ่งจะใช้สองคนตกไร่ละประมาณพันห้าร้อยแปดสิบไร่ก็ตกประมาณครับท้องแสนแล้วก็แรงงานคนหายาก เราจ่าย2 0 0,000ทุกปีทุกปีนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อหัวบิดฝักข้าวโพดกอส่งหมดหัวบิดเป็นของเราเองไงครับเราเก็บเกี่ยวได้ไหวสบายขึ้นมีเวลาไปรับจ้างของคนอื่นได้ด้วยวันหนึ่งก็ตกประมาณ20ไร่ค่าจ้างประมาณไรละ600บาทค่าจ้างรถกับค่าจ้างคนจ้างรถถูกกว่าครับและไวกว่าชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบตารุ่น CH70 ถูกพัฒนาให้ถอดประกอบได้ง่าย และออกแบบให้สามารถติดตั้งได้กับรถเกี่ยวโนดข้าวคูบต้ารุ่น DC 70ซีรีส์ทุกรุ่นหมอบิดรุ่น7จ็นี่ครับเก็บเกี่ยวได้ไวขึ้นร่วงหล่นน้อยเก็บเกี่ยวได้3ามแถวเกี่ยวได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเพราะว่าขนาดของเกี่ยวมันกว้างกว่าตัวรถน้ำหนักเบาอ่ะก็ลดพละของตัวรถลงไปครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นเฉลี่ยประมาณ20ไร่60ลิตรครับ cs70 เพิ่มคุณภาพลดการสูญเสียลดสิ่งเจือปนผลผลิตสะอาดและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพด้วยชุดราวลูกนวดชุดวงเดือนและตะแกรงขัดแยกชุดหัวบิดฝักขโพดสามารถปรับขึ้นลงตามระดับที่เหมาะสมกับฝักขโพดได้มีกาดหัวเจรวดและกาดคอลำเลียงเพื่อช่วลดการล่วงหล่นของขอ้าโพดมีใบตัดเถาวันและออกแบบเพื่อลดโอกาสเถาวันพันเกลียวลำเลียง สะดวกและคล่องตัวออกแบบให้เก็บเกี่ยวแบบวนทางซ้ายหรือวนทางขวาได้ออกแบบอย่างใส่ใจเป็นพิเศษด้วยชุดเหล็กประคองหัวบิดฝักขโพดลดความเสียหายที่เกิดจากการกระแทกพื้นดินของชุดหัวบิดฝักขโพดวัสดุแข็งแรงทนทานหัวบิดฝักขโพดพับเก็บได้ง่ายต่อการขนย้ายทุกวันนี้ไม่เหนื่อยแล้วตอนนี้เราก็มีเงินเหลือจากค่าใช้ใจ่ายเราน้อยลงแล้วเราก็มีกำไรเพิ่มจากการรับจ้าง ปีหนึ่งครับ2รุ่นก็ตกประมาณ2,000ไร่เราเก็บเกี่ยวให้เขาได้ดีได้ไวเราทําของเราดียังไงไปทําของลูกค้าดีอย่างนั้นเขาก็ใช้บริการเราก่อนจะซื้อหัวบีดปักขโพดก็คิดอยู่นานครับว่ามันจะคุ้มไหมเกษตรกร,ร,กรชาวไร่ของผมเงินก้อนเนี่ยเราต้องเก็บไว้ลงทุนถ้าเราไปซื้อหมดเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินลงทุนพอมีการผ่อนส่งขึ้นมาเนี่ยเกษตรกรเงินน้อยเนี่ยสามารถซื้อหัวบีดปักขโพดมาช่วยเบาภาระในการทําการเกษตรได้ คูบต้ามี S K L นะครับสามารถช่วยเกษตรกร,กรได้เยอะครับคุณก็สามารถเลือกชีวิตที่ดีและง่ายขึ้นได้กับชุดหัวบิดฝักข้าโพดคูบต้า C S 70พร้อมศูนย์บริการและอะไหล่ครอบคลุมทุกพื้นที่ใหม่ชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูบต้า C S 70ลุยงานข้าวโพดตอบโจทย์ให้ชีวิตง่ายขึ้นคูบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต